ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดในสามโลกบริการครบจบทุกเกมราคากันเองแน่นอนแถมยังมีบริการบัตรเติมเกมไอเทมโค้ดเกมและก็ ไอ ดี เกมต่างๆอย่าลืมนะครับคิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยเกรียนทุกคนนะครับมีกับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE อีกแล้วท่านผู้ชมเย้วันนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็ได้ทำการท่านผู้ชมครับคือผมเจอมาหลายคนแล้วหลายคนบอกว่า เมื่อไหร่ จี เอ็ม จะเอาโคโน่ออกสักทีอะเบื่อโคโน่แล้วโคโน่มันโกงไปมันทำให้แบบว่าเอ้ยเกมไม่สนุกเลยเกมไม่น่าเบื่อมากเลยคือมีคนคอมเมนต์แล้วก็มีคนแบบว่าโพสต์กันหลายคนมากครับเจอทุกวัน พี่ก็เลยว่า อืม นึกขึ้นได้คุณผู้ชมครับว่า มันมีตัวละครตัวหนึ่ง ที่เหมือนเขาจะออกแบบมาไว้ฆ่าโคโน่โดยเฉพาะคุณผู้ชมครับแต่เขายังไม่ยอมเอาเข้ามา โดยแบบว่าถ้าเกิดเข้ามาตรงห้องแต่งตัวนะครับคุณผู้ชมเข้ามาที่ตัวละครคุณผู้ชม ท่านผู้ชมจะไม่เห็นตัวละครตัวนั้นทั้งๆที่แบบว่าจริงๆตัวละครตัวนั้นแปลนไว้ว่าจะเข้าพร้อมโคโน่คุณผู้ชมเอ้ยแปลนตัวละครตัวนั้นแปลนไว้ว่าจะเข้าพร้อมโคโน่แต่กลับไม่เอาเข้านะคุณผู้ชมเอาซาชา ดันเอาไอเนี่ยซาชาคุณผู้ชมครับแล้วก็เอาตัวละครแบบว่าคือยังไงอะตัวละครใหม่ชิโร่แล้วก็ตัวละครที่ว่าเป็นสกายโร่ของ เวียดนามคุณผู้ชมเข้ามาแทนคุณผู้ชมครับแล้วก็มีตัวละครใหม่เข้ามาหลายตัวเลยแต่ตัวละครที่ยังไม่ยอมเข้ามาอีกสองตัวคือตัวละครชายกับตัวละครหญิงซึ่งหนึ่งในตัวละครหญิงนั้นก็คือตัวละครที่เกิดมาเพื่อฆ่าโคโน่คุณผู้ชมครับ ถามว่าพี่ครับพี่โม้หรือเปล่าพี่จะมาหลอกเด็กอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่โม้คุณผู้ชมเพราะว่าพี่คาใจพี่ก็เลย คือ พี่ไปนั่งรื้อคลิป จี เอ็ม ครับคุณผู้ชมคือตอนนี้ จี เอ็ม มี อี พี เท่าไหร่ร้อยกว่าอะพี่ไปนั่งรื้อครับนั่งรื้อนั่งค้นนั่งหาจนกว่าจนพี่ไปเจอคุณผู้ชมกว่าพี่จะเจอได้คลิปเนี้ยคลิปที่ว่า จี เอ็ม ลงคุณผู้ชมว่าเนี่ยตัวละครใหม่คุณสมบัติของตัวละครใหม่อ่ะ ซึ่งตอนนั้น จี เอ็ม รีวิวตัวละครนี้ตัวนี้โคโน่คุณผู้ชมแล้วก็ตัวละครเนี้ยพร้อมกันแล้วก็มีตัวละครสามตัวละครคุณผู้ชมครับรีวิวกับพี่ต้นกล้าคุณผู้ชม จี เอ็ม รีวิวกับพี่ต้นกล้าตอนนั้นผมนั่งดูอยู่แล้วผมก็จำได้ว่าตัวละครเนี้ย skill พิเศษผมจะอธิบายฟังคุณผู้ชมครับก็คือ skill พิเศษของตัวละครนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็คือแบบว่า จี เอ็ม ไม่เอารูปขึ้นแต่ว่าเอารูป skill ให้ดูก็คือ skill พิเศษของเขาก็คือ skill ของเขาถ้าเขายิงใส่ ศัตรูนะคุณผู้ชมถ้าเกิดเขายิงใส่ผู้เล่นคนอื่นนะคุณผู้ชมครับผู้เล่นคนนั้นจะไม่สามารถมันจะเกิดจุดแดงขึ้นในหัวเหมือนโมโคคุณผู้ชมเคยเห็นป่ะเวลาเรายิงใส่คนอื่นแล้วขึ้นเป็นจุดสีเขียวคุณผู้ชมถ้าเป็นโมโคใช่ป่ะเรายิงใส่แล้วขึ้นจุดสีเขียวแต่ตัวละครตัวนี้เมื่อยิงใส่แล้วจะขึ้นเป็นจุดสีแดงคุณผู้ชมครับเหมือนกับชิโร่ที่ว่ายิงเมื่อศัตรูยิงแล้วจะเป็นสีชมพูใช่ไหมคุณผู้ชม แต่ตัวละครตัวนี้ยิงใส่แล้วจะเป็นจุดสีแดง แล้วจะมีผลทำให้ศัตรูนะคุณผู้ชมหรือคู่ต่อสู้ไม่สามารถกดใช้ skill ได้ห้าวิ ย้ำนะครับคุณผู้ชมไม่สามารถกดใช้ skill ได้ หมายความว่าถ้าเกิดเราไปเจอศัตรูแล้วเรายิงใส่เขาอะเกิดเขากางโคโน่มาคุณผู้ชมครับแบบว่าคือถ้าเขากางโคโน่ใส่อะโอเคเขากางได้แต่ถ้าเรายิงใส่เขาปุ๊บเขาไม่สามารถกางโคโน่ใส่เราได้คุณผู้ชม เป็น skill ที่แบบว่าคือถ้าใครโดนยิงปุ๊บคนนั้นจะกางโคโน่ไม่ได้ห้าวิ หมายความว่าคนที่แบบว่าเอ้ยชอบวิ่งมาโดนยิงแล้วค่อยกางโคโน่อะไรเงี้ย บอกเลยว่าหมดสิทธิ์นะคุณผู้ชมครับถ้าตัวละครนี้เข้ามาคืออวสานโคโน่เลยนะเอามาฆ่าโคโน่เลยคุณผู้ชมคือแบบว่า ถ้าเราเจอคนที่มีโคโน่เรายิงใส่ก่อนเราเปิดก่อนเลยคุณผู้ชมครับหนึ่งนัดเขากางโคโน่ไม่ได้หลังจากนั้นเราใส่หมด max เลยครับคุณผู้ชมคือว่าปกติคนส่วนใหญ่เคยใส่ไหมหัวร้อนไหมเวลาแบบว่าวิ่งไล่ยิงศัตรูแล้วศัตรูแบบว่ากางโคโน่อย่างเงี้ยเราก็เลยไม่สามารถยิงศัตรูได้ศัตรูจะใกล้ตายแล้วศัตรูกางโคโน่ใส่อย่างเงี้ยคุณผู้ชมคือ skill ตัวนี้จะเป็น skill หรือว่าบางทีแบบกระโดดไปเจอศัตรูยิงใส่ปุ๊บเขากางโคโน่อย่างเงี้ย skill นี้จะทำให้ศัตรูไม่สามารถกางโคโน่ได้ทันทีเป็นเวลาห้าวินะคุณผู้ชมแล้วจะขึ้นจุดสีแดงบนหัวคุณผู้ชมว่าเออโดนผนึกคือคือเหมือนกับว่าเป็นเหมือนถ้าเกิดเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ก็จะบอกว่าเป็นการติดใบคุณผู้ชมครับก็คือจะทำให้ศัตรูนะไม่สามารถที่จะกางโคโน่ได้นั่นเองถามว่าข้อมูลนี้เอามาจากไหนก็เอามาจากคลิป จี เอ็ม คุณผู้ชมครับถ้าเกิดใครไม่แน่ใจว่าข้อมูลที่พี่พูดเป็นข้อมูลที่ถูกหรือเปล่าพี่จะเอาลิงก์คลิป จี เอ็ม มาแปะให้คุณผู้ชมครับแล้วน้องก็ไปดูนะคุณผู้ชมว่าเป็น อี พี นี้ไปดูการรีวิวของ จี เอ็ม เอานะคุณผู้ชมคลิปนี้ จี เอ็ม พูดไว้นานแล้วแต่พี่ก็ไม่รู้ว่าเหมือนกันว่าทำไมตัวละครนี้ถึงยังไม่ยอมเข้าทั้งนั้นที่ตัวละครอื่นเข้าที่ไม่ได้พูดถึงเข้ามาก่อน อาจจะเป็นการตลาดนะครับประมาณว่าคือเอาโคโน่มาปั่นให้คนหัวร้อนก่อนแล้วค่อยเอาตัวละครนี้มาขายเพราะว่าถ้าตัวละครนี้เข้ามาพี่เชื่อว่าหลายคนที่เกลียดโคโน่เนี่ยซื้อแน่ๆหรือน้องจะไม่ซื้อครับถ้ายิงแล้วโคโน่กลางไม่ได้นี่คือแบบ เอาจริงเดือดร้อนนะแล้วไม่ใช่แค่โคโน่อย่างเดียวเอล็อกแล้วก็ตัวละครดีเจที่ว่าเปลี่ยนเลือด เลือดเหลืองอ่ะให้กลายเป็นเลือดเป็นเลือดเขียวอ่ะใช้ไม่ได้นะครับถ้าโดนยิงแล้วอ่ะลิงก็ใช้ไม่ได้ครับคุณผู้ชมคือตัวละครไหนที่มีผลอ่ะ คาเพล่าอย่างนี้ก็เหมือนกันคุณผู้ชมตัวละครที่บอกว่าเป็น skill ที่แบบว่าเป็น skill active คุณผู้ชมจะใช้ไม่ได้ทั้งหมด จริงๆคือถ้าโดนยิงแล้วคือแบบว่า skill คาเพล่าที่ว่าล้มนานอ่ะก็ใช้ไม่ได้แล้วก็ skill โคเอโคโน่ที่ว่ากลางวงถ้าโดนยิงปุ๊บห้าวิจะใช้ไม่ได้ skill เอล็อกที่ว่ากดใช้ก็ใช้ไม่ได้อีกเลือดไม่เติมอีกท่านผู้ชมครับก็เป็น skill ที่ คือเอามาเพื่อแบบว่า ทำให้แบบว่าเอามาฆ่าโคโน่เลยเพราะสำหรับคนที่เกลียดโคโน่ก็อดทนหน่อยนะท่านผู้ชมผมไม่รู้ว่า จี เอ็ม จะเข้ามาเมื่อไหร่ก็ลองไปถาม จี เอ็ม ดูแล้วกันตัวละครนี้ชื่อว่าสโนนะครับ ลองถาม จี เอ็ม ดูครับว่า จี เอ็ม ครับเมื่อไหร่จะเอาสโนเข้ามาครับถามเขาหน่อยสิเพราะว่าพี่เห็นเขาไม่พูดถึงเลยอะ จี เอ็ม ไม่ยอมพูดถึงสโนเลยท่านผู้ชมคือแบบว่าเงียบเลยแบบเก็บเงียบอะพอใครถามว่าจะเอาโคโน่ออกไหม จี เอ็ม บอกไม่เอาโคโน่ออกครับแค่จะ nerf แต่จริงๆอ่ะมันมีสโนอยู่นะมีตัวปราบโคโน่อยู่แต่ไม่ยอมเอาเข้า อาจจะมีเหตุผลทางการตลาดนะท่านผู้ชมว่าเอาให้คนหัวร้อนนิดๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอาเข้ามาแล้วก็จะได้ขายแบบขายได้จริงๆส่วนเรื่องราคาผมดูใน อี พี นั้นถ้าผมจำไม่ผิด จี เอ็ม บอกว่าจะราคาขายอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้แต่ว่าอาจจะเปลี่ยนวิธีได้รับนะท่านผู้ชมเพราะว่า คือมันเอามาฆ่าโคโน่อะมันก็อาจจะแพงขึ้นก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้ท่านผู้ชมถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยด้วยจริงๆก็เอามาบอกกันเฉยๆท่านผู้ชมครับเผื่อใครแบบว่าเอ้ยยังไม่รู้ว่ามันมีตัวละครที่จะเอามาฆ่าโคโน่นะใครที่แบบหัวร้อนกับเกม Free Fire หัวร้อนกับโคโน่แบบ หัวร้อนจังเลยอย่างเงี้ย จะเลิกเล่นแล้วอย่างเงี้ยก็อย่าเพิ่งเลิกเล่นนะผู้ชมครับรอก่อนนะเพราะว่า ไม่ใช่ว่าโคโน่จะเหนือเสมอไปคุณผู้ชมมันยังมีสโนที่เอามาฆ่าโคโน่อยู่แต่รอหน่อยแล้วกันมันยังไม่เข้าคุณผู้ชม จี เอ็ม ยังไม่เอาเข้ามาถ้าอยากรู้ว่าเข้ามาไหร่ไปถาม จี เอ็ม ดูครับพี่ก็บอกไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวพี่จะเอาลิงก์คลิปที่ว่า จี เอ็ม พูดถึงตัวละครนี้มาให้ดูคุณผู้ชมทุกผู้ชมจะได้ไปดูอย่างละเอียดว่าตัวละครนี้ใช้งานยังไงแล้วก็ เออมีผลยังไงอะไรยังไงคุณผู้ชมครับพี่ก็ได้ตัดจากคลิป จี เอ็ม ออกมาหน่อยนึงคุณผู้ชมเอามาให้ดูคุณผู้ชมแต่ว่าคือพี่จะเอาให้เป็นดูเป็นรูปเฉยๆจะไม่เอาให้ดูเป็นคลิปนะเพราะว่าถามว่าทำไมไม่งั้นจะโดนลิขสิทธิ์นะครับแล้วก็พี่จะแปะเครดิตของคลิปไว้ให้คุณผู้ชมก็ไปดูกันได้นะก็ว่าพี่เอามาบอกกันเพื่อให้ทุกคนสบายใจนะว่าโคโน่จะไม่โกงเราตลอดไปคุณผู้ชมว่าโคโน่จะต้อง ไม่หายไปแต่ว่าแค่ แค่ว่าโคโน่ไม่ถือว่าเก่งตลอดคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันหนึ่งก็จะมีตัวละครที่เอามาเพื่อฆ่าโคโน่โดยเฉพาะซึ่งเขาทำไว้เรียบร้อยแล้วแปลนไว้แล้วอนาคตอาจจะว่าแล้วมันไม่ใช่ skill กดใช้คุณผู้ชมเป็น skill ที่แบบว่าแต่มี cooldown อะไรประมาณนั้น ก็ว่าไปฟัง จี เอ็ม เขาพูดเอาละกันพี่ก็พูดไม่ถูกคุณผู้ชมถ้าเกิดพี่พูดมากไปมันจะไม่ถูกอะไรเงี้ยก็ว่าน้องก็ไปดูคลิป จี เอ็ม เขาแล้วกันนะคุณผู้ชมแล้วก็ไปกดไลค์เขาด้วยนะครับก็ตามนั้นคุณผู้ชมครับแค่มาบอกเฉยๆว่าอวสานโคโน่นะเจ๊แต่โดยส่วนตัวพี่ชอบโคโน่นะ <laughs> แต่ถ้ามาพี่ก็ใช้ครับถามว่าใช้ทำไมพี่ก็กลัวเหมือนกันกลัวคนอื่นจะใช้แทนกับพี่แล้วพี่จะกดโคโน่ไม่ได้ <laughs> แต่มันอยู่ได้แค่ห้าวินะครับคุณผู้ชมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคุณผู้ชมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยและอย่าลืมนะครับคนที่มาจาก TikTok ก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยและคนที่อยู่ที่นี่ก็ฝากไปดู TikTok ให้ผมด้วยนะคุณผู้ชมไปแล้วนะครับบ๊ายบายถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆติดตามช่องพี่ไว้นะครับไอ้น้อง ก็อย่าลืมนะครับนี่เป็น TikTok ของผมนะคุณผู้ชม P at pjtpe จุดสองเอ้ยจุด พี เจ จุด TPE สองนะคุณผู้ชมโลโก้ก็เป็นรูปหัวชมพูเหมือนเดิมคุณผู้ชมครับก็คือเป็น P เป็น